สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันหยุดสุดสัปดาห์เป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้อาจารย์จะมาทำคลิปนะคะ เป็น Love Story ให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ ชาวราศีมิถุนหรือเมถุนก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนถึง สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ วันนี้จะเป็นเดือน เอ่อแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ต้องมาดูว่า Love Story ของชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้ให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ อาจารย์ไม่สามารถกำหนดสถานะได้ เอ่อ ใครที่คิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของท่านนะคะ สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อาจารย์ไม่สามารถฟันธงดวงชะตาใครของใครได้นะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าในความรักนะคะ Love Story ของชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอพลังงานความรักหนึ่งใบ สี่ถ้วยค่ะ เรื่องราวของสี่ถ้วย อาจจะมีเรื่องราวอะไรในความรักของคุณที่อาจจะต้องมีการปรับจูนเข้าหากันอยู่นะ ตรงนี้อาจจะมีอะไรยังไม่ค่อยถูกใจหรือยังไม่ค่อยพอใจกันหรือเปล่า หรือว่ามันขาดมันมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ ขอดูคนต้นเรื่อง คนต้นเรื่องนะคะ เป็นราชินีดาบนะ ธาตุลมมาเลยนะคะ ราชาหรือราชินีดาบ ตุลเมถุนกุมนะคะ ธาตุลมนะคะ อ่ะ คู่กรณี <laughs> ไพ่จะบอกไหม คู่กรณี อันนี้เป็นหกถ้วย ยังไม่ออกมาเป็นตัวตนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตเปิดไฟ อ่า ลืมเปิดไฟ ว่าทำไมมืดๆ <laughs> คู่กรณีเป็น Empress นะคะ หรือ Emperor นะคะ นั้นถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็แทนตัวเองเป็นราชาหรือราชินีดาบนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายแล้วอยู่ฝั่งกองที่สองนะคะ คุณก็เป็น Emperor นะ ผู้หญิงก็เป็น Empress นะคะ โอเค ทีนี้มาดูฝั่งของกองแรกฝั่งของราชาหรือราชินีดาบกันก่อนนะคะ ต้องมาลุ้นนะคะว่าจะใช่ตัวตนของชาวลัคนาราศีมิถุนหรือเปล่าที่อยู่กองที่หนึ่งนะคะ กองของราชาหรือราชินีดาบคนนี้นะคะ ขึ้นมาเป็นหกถ้วยเลยนะคะ หกถ้วยแล้วก็ The World ว้าว <laughs> โอ้โห มาถึงก็ The World เลยนะคะ เปิดตัวยิ่งใหญ่อลังการ Magician ว้าว โอ้โห เก่งด้วยนะ สิบถ้วยนั่น ได้แต่งงานกันด้วยอ่ะ สี่เหรียญค่ะ ราชาไม้เท้า เด็กถือเหรียญนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ ใบสุดท้ายแล้ว เป็นราชาถ้วยนะคะ โอ้ไพ่ดีทุกใบเลยอะ <laughs> ไม่น่าเชื่อ อ่ะมาดูฝั่งตรงข้ามบ้างนะคะ จะเป็นฝั่งคู่กรณีของคุณนะคะ ฝั่งคู่กรณีของคุณ ไว้ตรงนี้ดีกว่า นะคะ โต๊ะกว้างนะคะ แต่ว่าไพ่เยอะ <laughs> ไพ่เยอะเกินไปแล้วตอนนี้ ไม่มีที่วาง อ่ะ มาดูฝั่งของ Empress หรือ Emperor บ้างนะคะ ว้าย สิบดาบ อื้อหือ ฝั่งนี้ ราชินีไม้เท้าค่ะ และราชินีเหรียญนะคะ หกถ้วยมาแล้วค่ะ The Moon หกดาบค่ะ Justice นะคะ สิบถ้วยค่ะ และ หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญ อ่า โอเค อืม เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไง อ่า เดี๋ยวมาดูพลังงานความรักนะคะ ทั้งหมด สามใบนะคะ เรามาดูซิว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่เชื่อมต่อความรักของคุณเอาไว้ เอ่อ courage นะคะ ความกล้าหาญ pride help from above นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะว่า <laughs> มันมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่อาจารย์รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ฝั่งของ ชาวกองที่หนึ่งนะคะ ฝั่งของราชินีดาบหรือว่าราชาดาบ ขึ้นมานะคะ เป็นหกถ้วย อืม อาจารย์รู้สึกว่า ราชาหรือราชินีดาบคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความรักที่ฝังใจอยู่นะคะ กับความรักครั้งเก่านะ อาจจะเป็นความรักในวัยเด็ก หรือว่าเป็นความรักในวัยรุ่นวัยเรียนวัยอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ความรักครั้งเก่าของเธอนะ ความรักครั้งเก่าของเธออาจจะเป็นพบรักกับชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าพบรักกันตอนที่เธอไปเรียนต่อต่างประเทศไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลอะไรแบบนี้นะคะ คนคนนั้นคู่ของเธอน่าจะเป็นคนที่เป็นเมจิกเชียน นะ คนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ เป็นคนเก่งมากๆ เป็นคนที่มีความรู้เชี่ยวชาญอะไรเฉพาะด้านนะ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็เก่งรอบด้านฉลาดมากๆนะ อาจจะเป็นศิลปินดารานักร้องคนที่มีชื่อเสียงด้วยก็ได้นะคะ เป็นคนที่เหมาะกับงานที่โชว์ความสามารถหรือว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์ตรงนี้นะคะ อืม เธอยังรอเขาอยู่นะคะ เธอยังเฝ้ารอ รอถึงสัญญาว่าเขาจะมาแต่งงานกับเธอนะคะ สิบถ้วยตรงนี้นะคะ อืม เธอต้องเก็บเอาไว้นะคะ คำสัญญาเอาไว้ในใจนะคะ สี่เหรียญ เพราะว่าเหมือนกับความรักของราชินีหรือราชาดาบตรงนี้มันมีอุปสรรคอยู่นะคะ อาจจะตอนนี้เขาติด ติดอยู่กับความสัมพันธ์กับใครอีกคนหนึ่งนะคะ คนคนนี้คือคนที่เป็นราชาหรือราชินีไม้เท้านะคะ เขาติดอยู่ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ ราชาหรือราชินีดาบเองก็ได้แต่รอนะ รอแล้วก็เฝ้าทำงานนะคะ เฝ้าเก็บเงินเจ็ดเหรียญนะคะ รอวันที่ความรักจะได้มาอยู่ด้วยกันมาอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันนะคะ ส่วนฝั่งของ Empress หรือ Emperor เป็นยังไงบ้าง เจอขึ้นมาสิบดาบ <laughs> สิบดาบกำลังต้องการที่จะจบกับความรักครั้งเก่าที่มันมีปัญหาที่มันไม่ดีต่อใจ The Moon นะคะ มันผิดหวัง มันทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน มันมีปัญหา มัน มันสร้างปัญหา มันสร้างภาระหรือก่อให้เกิดหนี้สินความเสียหายอะไรขึ้นในชีวิตของ Empress หรือ Emperor คนนี้ค่อนข้างมากนะคะ เธอหรือเขากำลังพยายามที่จะจบความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ความสัมพันธ์กับราชาหรือราชินีไม้เท้า โอ้โห ดูแม่นมากเลยดูสิ ขึ้นมาในฝั่งนี้ก็คือเป็นราชาไม้เท้า ฝั่งนี้ก็คือราชินีไม้เท้านะคะ คนคนนี้นะคะที่เหมือนกับว่าอาจจะมีปัญหากันอยู่นะ ปัญหาที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการทองนะ มีไพ่ของราชินีเหรียญเข้ามาด้วยนะคะ การฟ้องเรียกสินสมรสนะคะ สิบดาบมันจบแบบ มันไม่น่าจะจบด้วยดีอะ <laughs> นะคะ มันมีปัญหายืดเยื้อยาวนาน มันเจ็บปวดกันมากนะคะ หรือว่าเขาเนี่ยทำให้ฝ่ายของ Empress หรือ Emperor ของเราเนี่ยเจ็บปวดมากๆนะคะ ตรงเนี้ยถามว่าในใจของ Empress หรือ Emperor เป็นยังไง เขาคิดถึงความรักครั้งเก่ามากๆนะคะ คิดถึงคนที่เป็นราชาหรือราชินีดาบของเขา เขาอยากกลับไปหานะคะ หรือตรงนี้อาจจะไม่ใช่รักเก่า อาจจะเป็นรักครั้งใหม่ แต่ว่าเป็นความรักที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุเชื้อชาตินะ ความแตกต่างในเรื่องของศาสนาวัฒนธรรม หรือความรักที่แตกต่างกันในเรื่องของระยะทางห่างไกลกันมากๆนะคะ หกดาบคิดถึงอ่ะ ตอนนี้น่าจะแบบไม่ได้มาเจอไม่ได้มาหากันนะ อยู่ไกลต้องเคลียร์ปัญหาต้องอะไรสักอย่าง ปัญหาของเขาตรงนี้ที่ต้องเคลียร์คือเรื่องของความยุติธรรมนะคะ การตัดสินปัญหาในเรื่องของธุรกิจนะคะ ถูกฟ้องร้องหรืออะไร หรือว่าการฟ้องหย่าเรียกสินสมรสหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เขาสามารถนะคะ ปฏิบัติภารกิจตรงนี้ได้สำเร็จนะคะ ได้รับความยุติธรรมนะคะ ได้รับการแบ่งสินสมรสหรือว่าได้แก้ปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ทางธุรกิจสำเร็จนะคะ เขาจะรีบมาหาเลยนะคะ เห็นไหมคะ ซื้อของขวัญมาด้วยนะ อาจจะเป็นแหวนมั่นแหวนแต่งงานนะ มาขอฝั่งของราชาหรือราชินีดาบแต่งงานนะคะ อืม เห็นไหม จบด้วยสิบถ้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็ยังรอเขาอยู่นะคะ รอเขาด้วยความหวังนะคะ เป็นราชาถ้วย รอวันที่จะได้อยู่ร่วมเรียงเคียงหมอนซึ่งกันและกันนะคะ อืม มาดูซิว่าแล้วปัญหาของเขามันเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ปัญหาของ Emperor หรือ Empress ตรงนี้เป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห ปัญหาหนักมากเลย The Tower เออ มันกำลังเจอกับช่วง ไครซิส ของชีวิตของเขาเลยนะ อาจารย์รู้สึกนะ ทั้งสิบดาบทั้ง The Tower นะ จะแก้ไขได้ไหมเอ่ย Justice เกิดขึ้นจะได้รับความยุติธรรมไหมอ่ะ ขอดูหน่อยนะคะ จะได้รับความยุติธรรมหรือเปล่า ห้าดาบ เอ้ย เด็กถือดาบนะคะ กำลังต่อสู้กันอยู่นะ อาจจะต่อสู้กันอยู่ในศาลหรือเปล่า กำลังอยู่ในขั้นตอนการเรียกร้องความยุติธรรมนะคะ ต่อไปจะเป็นยังไง สองไม้เท้านะคะ แปดดาบ และสามไม้เท้า อาจารย์ว่าเขากำลังแบบอยู่ในภาวะที่แบบมันแย่จริงๆนะ เหมือนกับว่ามันต้องตัดสินใจอ่ะ มันต้องมีทางเลือกแต่ว่าปัญหามันเข้ามาแบบรุมเร้าอะนะคะ มันเลยทำให้แบบมันตัดสินใจได้ยากลำบาก มันมืดแปดด้านนะ ถ้าเลือกแบบนี้ก็อาจจะมีผลกระทบอีกอย่างหนึ่ง เลือกอีกอย่างหนึ่งก็อาจจะไปเจอปัญหาอีกแบบหนึ่งนะคะ เขากำลังมองนะ พยายามมองหาทางออกที่ดีที่สุดอยู่นะคะ สามไม้เท้า สามไม้เท้านะคะ ด้วยวิสัยทัศน์นะคะ ด้วยความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาของเขานะคะ อ่ะ แล้วจะเป็นยังไงต่อ โอ้โห น่าสงสารจังเลยนะคะ Empress หรือ Emperor ของเรานะ เจอปัญหาหนักหนาสาหัสจริงๆนะ The Lover นะคะ หกเหรียญ และ Death นะคะ เขาจะได้รับกำลังใจจากคุณนะคะ ได้รับคำแนะนำจากคุณนะคะ หรือว่าได้รับการช่วยเหลือทางการเงินจาก Magician คนนี้ จากเอ่ออัศวินดาบคนนี้ก็ได้นะคะ ในการที่ช่วยเหลือให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะคะ อืม แล้วก็จะสามารถจบกับเรื่องราวทุกอย่างได้ แล้วจบเพื่อกลับมาเริ่มต้นใหม่นะคะ กับคนรักก็คือราชาหรือราชินีดาบคนนี้นะคะ โอเคเลยนะ โอ้โห นึกว่าจะแบบแย่ซะแล้วนะ จบก็คือได้แต่งงานอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ เพราะนั้นสี่ถ้วยตรงนี้อาจารย์รู้แล้วคือปัญหากับความรักครั้งเก่าของเขานะคะ ที่กำลังต่อสู้ฟาดฟันแก้ไขปัญหากันอยู่บางคนมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลนะคะ อืม จบกันแบบเจ็บๆมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะ ดูพลังงานความรักซิมีอะไรบ้าง Courage นะคะ เป็น ความกล้าหาญกล้าเผชิญปัญหานะคะ กล้าเล่าสู่กันฟังนะ แล้วราชาหรือราชินีดาบที่แสนเก่งของเรานะคะ ก็สามารถให้คำปรึกษาให้กำลังใจเขาได้ด้วยนะ อืม อาจารย์รู้สึกความรักของคุณมีเรื่องระยะทางที่มันทำให้ห่างกันด้วยนะคะ เรื่องของศักดิ์ศรีเรื่องของอีโก้นะ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ยอมนะ ฝ่ายคนรักเก่าของคนนี้ อาจจะทำอะไรเขาไว้เจ็บปวดมาก แต่ก็ยังไม่ยอมอ่ะนะคะ อาจจะเรียกร้องให้แบบถึงที่สุดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือเป็นปาฏิหาริย์นะ Help from above นะคะ ทำให้แบบกระบวนการยุติธรรมตรงนี้เข้ามาช่วยนะคะ ให้เขาแบบว่าเหมือนได้รับสิ่งดีๆนะคะ สิทธิ์ที่ควรจะเป็นของเขากลับคืนมาบ้างนะ เพราะว่ามีหนึ่งเหรียญปิดท้ายนะคะ โอ้ยยังดีเนาะ ก็ยังมีมาได้ <laughs> เขาเรียกว่าเริ่มต้นลงทุน เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ได้เงินได้อะไรมาก้อนหนึ่งแล้วแบบนี้นะคะ อืม <laughs> ลุ้นกันจนเหนื่อยเลย มาดูซิว่าพลังงานนะคะ พลังงานตรงนี้มีราศีคนที่เกิดราศีไหนหรือเกิดวันไหนเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะคะ คนที่เป็นธาตุลมค่ะ <laughs> ธาตุเดียวกันเลยนะคะ กุมเมถุนตุลนะ สกอร์ปิโอนะคะ พิจิกค่ะ เอ่อ เป็นธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะ Aquarius นะคะ เป็นราศีกุมค่ะ ไฟ ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คู่กรณีของคุณ <laughs> นะ แต่ไม่รู้ว่าคู่กรณีตรงนี้เป็นคนรักใหม่หรือคนรักเก่านะคะ <laughs> ต้องไปดูเอาเองนะ ตรงนี้อาจารย์ดูเป็นพลังงานโดยรวมให้นะคะ แต่ว่าจริงๆเป็นได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะ อันนี้คือเป็นพลังงานที่เด่นๆที่ขอให้ไพ่ เอ่อ แสดงขึ้นมาให้ดูนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูซิเลยว่า Romance Angel นะคะ จะบอกอะไรหรือให้คำแนะนำอะไรกับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ลุ้นกันสุดๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนจะอยู่กองแรกหรือกองที่สองนะคะ อาจจะเป็นกองแรกก็ได้นะคะ กองของราชาหรือราชินีดาบนะคะ Free yourself นะคะ It's time to เอ่อ take back control of your life นะคะ ในที่สุด Empress ของเราก็ได้กลับมามีอิสระแล้วนะคะ Empress หรือ Emperor ของเราคนนี้นะคะ มีอิสระที่จะได้รักใครนะคะ เป็นความรักครั้งใหม่ที่ดีต่อใจนะ อืม Finance and Career มีปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะคะ อาชีพการเงินหรือธุรกิจอะไรตรงนี้นะคะ มีปัญหาขึ้นลงขึ้นศาลกัน อืม แต่ยังดีนะ จบด้วยหนึ่งเหรียญนะ <laughs> ก็ยังได้ ได้มีเหลือทำทุนนะคะ <laughs> ถ้าไม่มีหนึ่งเหรียญขึ้นมาอาจารย์ว่าเขาอาจจะเสียเยอะมากเลยนะ Getting to know each other นะคะ เป็นไพ่ของการที่ <laughs> คนเราเนี่ยได้เรียนรู้นะคะ ที่จะมีความสัมพันธ์รู้จักถึงตัวตน นิสัยใจคอของคนอื่นๆนะ อาจารย์ว่า Empress หรือ Emperor ตัวนี้นะคะ ในที่สุดก็ได้เรียนรู้ตัวตนที่แท้จริงของคนรักเก่าของเขานะคะ แล้วก็เป็นบทเรียนที่ดีในการที่จะเอามา เอ่อ ใช้ในชีวิตของเธอต่อไปนะคะ แล้วก็ได้มาเรียนรู้กับความรักครั้งใหม่ที่เป็นความรักที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ เป็นความรักที่แม้แต่สวรรค์ก็ยังอยากให้คุณสองคนเนี่ยได้กลับมาเจอกันได้มาลงเอยซึ่งกันและกันนะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออีกชุดหนึ่งนะคะ ดูซิว่าไพ่ Oracle ชุดนี้จะบอกว่าอะไรนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรี ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอ่อ regeneration นั่นไง <laughs> บอกแล้วนะคะว่าได้หนึ่งเหรียญมาทำทุนนะคะ มาร่วมลงทุน เอ่อ ทำกิจการอะไรใหม่ๆนะคะ กับชาวราชินีหรือราชาดาบคนนี้นะคะ อาจารย์คิดว่าชีวิตในก้าวต่อไปของคุณทั้งสองคนเนี่ย น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วนะคะ หลังจากเดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้นะ น่าจะมีอะไรใหม่ๆที่ดีขึ้นมา Deep Knowing นะคะ คุณแล้วรู้แล้วแหละว่าใครเป็นยังไง และคุณต้องทำยังไงกับชีวิตต่อไปนะคะ คราวนี้รู้ลึกรู้จริง <laughs> นะ ขอดูก่อน อีกหนึ่งใบค่ะ Not for you <laughs> คนรักเก่าของคุณเขาก็ไม่ได้เป็นของคุณอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าคนที่ไม่ใช่ก็จะออกไปจากชีวิตคุณ แต่คนที่ใช่นะคะ ก็จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะ ตรงนี้ก็เป็นการช่วยเหลือจาก จักรวาลจากสวรรค์นะคะ ในการคัดสรรคนไม่ดีให้ออกจากชีวิตของเราไป ถึงแม้ว่ามันอาจจะต้องแลกด้วยทรัพย์สินเงินทองนะ ค่าเวลาหรือว่าในเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรตรงนี้ก็ตามนะคะ แต่มันก็คุ้มค่าในการที่จะได้เรียนรู้ในสิ่งใหม่ๆ ได้เจอกับความรักครั้งใหม่ที่คุณจะรู้ดีว่าความรักครั้งไหนที่จะมีค่านะคะ และสามารถอยู่กับคุณไปได้ตลอดไปนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณชาวลัคนาราศีมิถุนมากๆ ขอให้สุขสมหวังในเดือนแห่งความรักนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ